เขาพูดอย่างนี้กับเขา เป็นอะไร อ่าไม่ไม่มีรู้ที่เรา รู้ตัวไหม
หาเพื่อนกินข้าวก่อน สวัสดีจ้า หนึ่งคนมาแล้ว หาเพื่อนกินข้าวหน่อย อยู่นี่อะไรเอ่ย อุ๊ยขอบคุณค่ะสิบคนกดไลค์ค่ะ ขอบคุณหัวใจ มีกำลังใจกินข้าวหน่อยนะ
ออนไลน์หรือออนไลน์ออน
ให้ดูก่อนอะไรเอ่ย
ออนมาแล้วดิ
เห็นชัดไหม
เนี่ย
เกาเหลาเนื้อ
เรีย
ขอโทษคนที่ไม่ทานเนื้อด้วยนะ
ออน มือถือออนไลน์
อยู่ตรงลาดปะ เสียงดัง เสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ จับกล้องก่อน อืม ทุกส่วนหวานกินทุกอย่าง รวมๆ นี่เป็นเอ็น
เนี่ยอย่ามาที่
เอ็น
โยนให้หมดเลย
ลูกชิ้น
ไม่จะโดนไลฟ์สดเนี่ย ต้มตุ๋นปรุง
สวัสดีค่ะ น้องภูมิ
ผัดผัดปรุง
หิวกินด้วยกันค่ะ มื้อแรกค่ะ
ผัดกัน
ของเช้าวันใหม่ สวัสดีค่ะ คุณกวางบอส
ถามป้าป้าไอ้กินยาเขาเรียกผลไม้
นฤมล พี่นฤมลกินด้วยกันจ้า
ชา
อันนี้อะไรเนี่ย
แก้วละเจ็ดร้อยเลย
อะไรของมันวะ ไอ้ฝอยๆอ่ะ ม้าม ม้าม ไอ้เนี่ยหวานชอบมาก นี่ม้าม
แล้วก็
ม้ามมันอร่อยกว่าตับอีกอ่ะ
โอน
อืม ก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็ก เดี๋ยวขอ อุ๊ย ลืม ลืม นี่โทษทีค่ะ สวัสดีทั้งสามสิบหกคนค่ะ
เออ
อืม ขอโทษคนที่ไม่กินเนื้อนะคะ นานแค่ไหนขอโทษด้วยนะคะที่หมูหวานกินหมดเลยค่ะ ทั้งหมูทั้งเนื้อ อ่ะ กินอันนี้แทน แคบหมู ยี่ห้อนี้เขาอร่อยดีนะ แล้วก็มีข้าวด้วย วันนี้กินข้าวหิวข้าว ปรุงปรุง ใส่น้ำปลา เดี๋ยวชิมน้ำก่อน ว่าเลิศเลอแค่ไหน อืม อร่อย น้ำแบบ ใสๆอร่อยสด คล่องคอดีดี
เป็นแนวไหนเป็นหม้อเป็น
หวานนิดๆ อยู่แถวลาดปลาเค้าอะค่ะ
ราคาแบบ บรรยายวิธีการราคาของเขาเป็นแนวไหน
น่าจะเปิด นานแล้วแหละ แต่หวาน หวานไม่ค่อยได้เข้ามากิน
บุฟเฟ่เป็นหม้อ ไม่บอกอะไรเลย
กลับจากระยองแล้วจ้ะพี่ อยู่แถวลาดปลาเค้าจ้ะ เออลืมบอกเราเป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะ
งานโต๊ะจีนเหรอ
กินแบบ
มันก็มีคน
กินไม่เผ็ดก่อน
ใช่
เพราะว่าเป็นกระเพาะ เดี๋ยวแสบท้องเราต้องลองท้องด้วยไม่เผ็ด แล้วค่อยปรุง ชามนี้เจ็ดสิบบาทเกาเหลาเนื้อพิเศษ ไข่ยักษ์แต้ วิลาพรทานด้วยกันจ้า เมย์ขอบคุณค่ะวันนี้ชมน้องสวย เจนจิลาขอบคุณมากค่ะ อืม ปรุง ปรุง น้ำตาลนิดนึง พริก เผ็ด
นี่มันจะได้
พริก
ไม่วันให้
หมดไหม น้ำตาลนิดนึง
ไม่ได้ ตอนนี้มีคน
พริกส้มนี่
ป้า
มาเลย
ยัง ป้ารับรับไปดีครับ
หนึ่ง
ปีหนึ่งสอง
สอง สาม
ปี
พอก่อน
เกาเหลา
เราไม่รู้ว่า
เหลาอะไรครับ
จะแซ่บแค่ไหน
แห้ง
ถ้ามีเบิ้ลทำไงอ่ะ
เนื้อเนื้อนะครับ
ฮะ ถ้าเบิ้ลทำไงดี
เนื้อเนื้อเปิด
อืม
เส้นหมี่แห้ง
หวานว่าหวานเบิ้ลแน่เลยกินก๋วยเตี๋ยวอีกชามนึง
อันนี้เกาเหลา
ดีไหม
ข้าวเปล่า ครับ อืม
อืม เผ็ดนะ อืม อืม เป็น เผ็ด อืม หมูหวานชอบกินเนื้อ หมูไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยกินหมู เนื้อนี่กระโดดใส่เลย
ชาดำโอเลี้ยง
อร่อย ไม้หายคิดถึงก่อน ไม่พอกินจริงๆด้วย เขาจะสั่งอีก เอาอีกชามหนึ่ง แต่เขาจะสั่งก๋วยเตี๋ยว
นั่น ไปเป็นเรื่อง
อืม เนื้อตุ๋นมาเริ่มเลย
ได้เขียนเนี่ย แล้วมาเขียนเสร็จแล้วเขียนชื่อแล้วก็แจ้ง
มีเพลงแดนซ์ด้วย
ที่มันไม่ได้ แต่ว่าเขาบอกว่าต้องโทร
พอคะน้าไส้หมู
ของ ของฟ้า
อืม
ก็ดู เนี่ย ถ้ามันหมด
ซดน้ำหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวเด็กก็จะไปต่อ เราก็ต้องเคลียร์เคลียร์ ก็เด็ก
สวัสดีทั้งเก้าสิบสี่คนค่ะ กินข้าวเป็นเพื่อนหมูหน่อย หมูเหงา
แปดคน
วันนี้หมูส่งของเรียบร้อยแล้วนะ มี day same day ก็คือ ส่งเช้านี้เย็นนี้ถึงเลย คือลูกค้ารีบจะไปต่างประเทศเงี้ย แล้วหวานก็เลยส่งรอบเช้าเลย
ไม่
แล้วใครที่
ไม่ยกเรียน
สั่งมาทีหลังอ่ะ ส่งให้อีกรอบนึงนะ พรุ่งนี้
สองกลุ่ม
ใครทักมา
ห้าคนห้าคนกับผู้คุม ผู้คุมห้าคน
พี่คะ
อันนี้รับได้
ต่อ ต่อจ้ะ เล็กเนื้อพิเศษ ที่หนึ่ง พิเศษ เพราะเรามีคนพิเศษ <laughs> ลูกชิ้นเอ็นค่ะ กินข้าวตอนเช้ากันค่ะ อืม กดไลค์กดไลค์
ยัง
เกดแก้ว
เดี๋ยวขออ่านกีฬาก่อน
ตับ แต่ร้านนี้มีทั้งเนื้อทั้งหมูนะ โกอะไรอ่ะ เนี่ย โกเต็ง
แต่ว่า
อืม หัวใจดวงน้อยๆ <laughs> คนเหนือกินอย่างกะล้ำ น่าอร่อยจ้า แถวลาดปลาเค้าจ้ะพี่ ล้ำขนาดเลยพี่ โกเด้งเขามีชื่ออยู่แล้วเนาะเอ้ยไม่ใช่โกเด้งอะไรนะก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็ก อืม หนูหิวข้าวอ่ะ เวลาไปตอนไปเที่ยวอ่ะกินแต่อาหารทะเลแล้วไม่ได้กินข้าวอ่ะมันไม่อยู่ท้องอ่ะ ชามต่อไป เกลี้ยงไปหนึ่งหมดแล้ว รอก่อนนะ อืมอืม อืมอืมคือก๋วยเตี๋ยวนะ มากินด้วยกันทั้งร้อยสิบเอ็ดคน ให้ดูก่อนนะ เล็กเนื้อพิเศษ อืม
ปีนี้คงมีอุบัติเหตุสองครั้ง
เดี๋ยวเส้นมันจะติดกัน อืม ถ้าอยู่ออสอยากกินแบบนี้ก็ต้อง ทำกินเอง อยู่เมืองไทยอยากกิน กินได้เลย แบบนี้ทำกินเองอยู่ที่นู่นก็เป็นพันหม้อ ไหนจะเหมือนกันไหม อืม หมูว่าหมูชอบรสชาติก๋วยเตี๋ยวมากกว่านะ มันหอมหอมเส้นอะ
เก็บตังค์ด้วยสายหยุดสิบเอ็ด
ร้อน เคยไปกินละลำแต่แต่น้ำซุปเข้มข้นจริงเหรอพี่เพม น้ำซุปเข้มข้นเนาะ จริงเหรอ อืมเนื้อลำกว่าหมูแต่ หมูไม่เคยกิน ถ้าหวานกินก๋วยเตี๋ยวหมูนี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำถ้าก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องแนะนำเลยที่แถวบางขุนนนท์นู่น แถว หวานกินแถวปิ่นเกล้านู่น เตี๋ยวต้มยำหมูอร่อย เฮ้ยลืม กุ้ง
ดูขาวลง
เอาน้ำส้ม ใส่สี่ตะกี้เปรี้ยวไม่ไม่สะใจ ใส่พริก เท่าเดิม น้ำตาล หมูมันกินเผ็ดระดับหนึ่งอยู่นะแต่ ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น ก็ คนคนไม่กินเผ็ดนี่ก็คือว่าเผ็ดแหละ มันร้อนมันร้อนลำเจ้า คุณช้างอร่อยเจ้า อันนี้ไส้ค่ะ วันนี้จะไปต่อพาสปอร์ต เรียกว่าไปต่อก็ไม่ใช่ไปทำใหม่ มันหมดอายุละ เดี๋ยวจะเดินทางเดือนหน้า ก็เลยบล็อกตานิดหน่อย เส้นดีดเข้ามาตามคนเดียว อืม
วันนี้เป็นไงมาเจ้าอ่ะ ฮะ มาเจ้า
โอ้คนเหนือ
กี่โมงละ
<laughs>
มาเที่ยงไปแล้ว ไปไปไหนเนี่ย ที่บ้านแหละ
เจ้าของร้านคนเหนือค่ะ
มาก็ เยอะมา
พี่กาลเกตจีหวันแห้งแล้ว พี่เอาอะไรนะ หนูเจน เกาเหลาเนื้อมันหมดไปแล้วหนึ่งถ้วย <laughs> ก็เลยถ้วยใหม่ มีก๋วยเตี๋ยวด้วย <laughs> ต่อค่ะ ว่าคะ ต่อด้วยค่ะ
เดี๋ยวลืม
ขอบคุณมากค่ะพี่สุรีพร ดีใจนะคะที่ลูกค้าชอบในรสชาติน้ำพริกของหมูอ่ะ อีหมูกินเก่ง อืมอืม อืมของโปรดของโปรด ม้าม อืม แต่หมูจะไปต่อพาสปอร์ตจ้ะ อืม อืม เพลงก็แบบโดนมากอะ เพลงโดนใจหมูมาก ครื้นเครงมากเลย อืม อร่อยเนาะอันเนี้ย ขอของกัน หญิงหญิง พี่มารินี เขาเพิ่งกลับมาเมื่อวานเย็น แล้วเขาไปส่งเคอรี่มาเรียบร้อยแล้ว เขาไปส่งของมาแล้วเดี๋ยวเขาไปเอาน้ำพริกต่อ ที่สถานีรถไฟ แล้วเขาก็จะไปทำพาสปอร์ต คือเขาหิวหนักมากเมื่อคืนเขาไม่ได้กินข้าวเย็นด้วย เป็นไปได้ยังไงหมูไม่ได้กินข้าวเย็น อืม อืมมาพี่การะเกดกินด้วยกันมา อืม เมื่อไหร่จะพอ เมื่อไหร่จะพอสักที มาเลยค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ ตามเขา คนมากินเยอะนะ มีชื่อมีชื่อ
ลองยิบเดินเลย
อืม
โอเค
ฟิน ไปจันทบุรีลืมกินไอ้อะ เย็นตาโฟป้าเพนอะไรสักอย่างอะ ลืม
ครับ จะเป็นแหลกก็ไม่สุด แล้วก็
ขอบคุณหัวใจดวงน้อยค่ะ
เกาเหลาหมูพิเศษไม่ผัก
พี่มาเลนี่
แล้วก็ข้าวเปล่าถ้วย
เดี๋ยวว่าจะจัดไตปลาอยู่
น้ำแข็ง
เสร็จธุระแล้วเดี๋ยวก็ไปไปร้านแม่ที่ กล้วยน้ำไทย
โอ้ ดีจังเลย
เอาน้ำพริกไปส่ง ใครอยู่แถบนั้นซื้อได้นะจ๊ะร้านครัวจานโอใต้คอนโด แอล พี เอ็น นะจ๊ะ หวานเอาน้ำพริกไปส่งที่นั่นแล้วก็ ใครอยู่ใกล้ๆไปซื้อได้เลย ราคาเดียวกันนะจ๊ะ ไม่มีบวกชาร์จจ้ะ
นี่เราประตูห้องบอยเปิดไว้ป่ะ ไม่เคยเปิด
โอ้
เออ
อืม
ประตู
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ประตูนั้นน่ะ
ดนตรีก็เร่งมากเลยดนตรี เร่งฉันมาก เหวอมาก หมดแล้ว ส่งให้แล้วพี่หนึ่งปุกส่งให้แล้วเมื่อเช้าพรุ่งนี้ถึงเลย <laughs> พี่พัชริน ถ่ายรูปไม่หมวนดู สั่งสามกระปุกทำไมได้สองกระปุก <laughs> หมูเบอร์ น้ำพริกน้ำยาอร่อยมาก ขอบคุณค่ะเอามาแค่สองโลจะหมดแล้วเดี๋ยวให้ลูกไปซื้ออีกค่ะ ที่ร้านเหรออ๋อ ค่ะพี่เดี๋ยวหนูเอาไปวันนี้สิบห้าสิบห้าถุงจะถุงครึ่งโล กินกับหอยนางรมก็อร่อยนะพี่น้ำพริกน้ำย้อยอ่ะ มะ คือน้ำพริกเผาไม่ต้องเลยชิดซ้ายไปเลย หอมแดงก็ไม่ต้องใส่เลยไงครบรสเลิศ หมด finish everything หมดแล้วค่ะ สองชาม พิเศษทั้งคู่ พี่เก็บตังค์จ้า คิดค่าเสียหายก่อนนะ แคบหมูอีกหนึ่ง พี่ติดฟัน สวัสดีทั้งคนเข้ามาใหม่แล้วก็มองไม่เห็นแล้วนะว่าหมูหวานกินอะไรไป เกลี้ยง สองชาม ข้าวเหลือ กินข้าวน้อย เจ้าของร้านคนที่ไหนเจ้า
คนนั่นพะเยา
คนพะเยาค่ะเจ้าอันนี้คนแปร่เจ้า
ครับ อ๋อ
<laughs>
เงินร้านนี้คนเหนือมา พะเยาเชียงราย
แน่อ๋อ น่ะคนอู้เหนือกัน
<laughs> ครับ
สองชาม
หนึ่งหกห้าครับ
<laughs> เอา ตังค์ไม่ได้อยู่ในนี้ โอ้ย ใครไม่ได้มาโดนร้านนี้มาโดนซะนะ
อืม
ที่จอดรถก็เยอะแยะไปหมดเลย อร่อยมาก
ครั้งแรกนะครับ
ถ้าแม่ไม่อร่อยหมูไม่เบิ้ลฮะ
มาครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
อืม
<laughs>
เปิดเปิดที่นี่สามสี่ปี
สามสี่ปีแล้วค่ะโอ้ทำไมเราไม่เห็น เปิดมาสามสี่ปีแล้ว
ทีนี้เปิดถึงสี่ทุ่มครับ
อืม อืม ตั้งแต่กี่โมงคะ
แปดโมง เปิดถึงสี่
แปดโมงถึงสี่ทุ่ม อืม เปิดยาวเลยเหมือนกัน เปิดยาวเลยเหมือนกันเฮีย สองชามหนึ่งร้อย สองชามหนึ่งร้อย มีนี่ด้วย มีน้ำด้วยนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท มีข้าวด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นเกาเหลาพิเศษ หวานกินเกาเหลาพิเศษ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวพิเศษนะ เกาเหลา เกาเหลา เกาเหลาเนื้อพิเศษ เจ็ดสิบบาท แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อพิเศษ หกสิบบาท ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
อัน อันนี้เจ็ดอันนี้หกอันนี้สิบบาท สิบสี่สิบห้าเอ่อแค่หมูสิบห้า
อืม ได้ยินก่อน
<laughs>
<laughs> อ้วนสิวันนี้ใส่เสื้อปิดพุงเนี่ย จุก เอออะไรนะ คนแพร่บ้านอย่างเจ้า คนแพร่บ้านนาตุ้มเจ้า พี่อยู่อำเภอลอง เธอมีฉันแต่ฉันจะมีใคร มันอยู่อำเภอลองอยู่บ้านนาตุ้มจ้ะ วันนี้ปล่อยผมนะ แต่ว่ากลัวมันเข้าไอ้นี่ กลัวมันเข้าไอ้ ไปละ จะไปละ ธุระปะปังอีกเยอะแยะ คิดถึง ไว้เจอกันใหม่นะ พี่ติดฟันเขาเปล่า บ๊ายบาย